วันนี้เรามีหนังสือฮีลใจที่ดีอีกเล่ม มาแนะนำนั่นก็คือเล่มนี้เลย The Sad Ghost Club: A Hopeful Guide to Getting Through Bad Days เล่มนี้โดยคุณ LizeMeddings สำหรับ The Sad Ghost Club เนี่ยก็จะมีด้วยกันหลายเล่ม แล้วก็ในแต่ละเล่มก็จะเล่าเรื่องของสมาคมคุณผีที่มีความทุกข์แตกต่างกันไปในแต่ละบริบท สำหรับเล่มนี้เนี่ยก็จะว่าด้วยเอ่อ how to ที่คุณผีจะผ่านพ้นความทุกข์ใจในแต่ละวันได้อย่างไร ผ่านภาพตัวละครของเหล่าคุณผีที่เขาจะมาปรับทุกข์กันในเล่มนี้ แล้วก็มี how to ที่จะผ่านพ้นทุกข์ในแต่ละเรื่อง ซึ่งสำหรับเราเนี่ยพอเวลาเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าใจสงบขึ้นมาก เพราะความทุกข์ของเหล่าคุณผีที่อยู่ในเล่มนี้เนี่ย มันก็คือความทุกข์ที่เราเผชิญในแต่ละวันนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่เราควบคุมไม่ได้ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยก็จะบอก how to ให้กับคุณผีทำยังไงเขาถึงจะรู้สึกดีขึ้น ก็เหมือนกับที่เรานี่แหละจะทำยังไงถึงจะรู้สึกดีขึ้น อย่างเช่นหยุดเดินสักพักเวลาที่เหนื่อยใจ หรือเวลาที่เราเจอความทุกข์เนี่ยเราสามารถขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้นะ หรือแม้แต่การออกไปเที่ยวแต่งตัวในแบบที่ชอบ ให้เวลากับตัวเอง ลืมเรื่องทุกข์นั้นสักพัก แล้วค่อยกลับมาลุยต่อ เราว่าเล่มนี้อ่านแล้วใจสงบดี ภาษาก็เข้าใจง่าย ยกให้เป็นหนังสือฮีลใจ หนังสือจิตวิทยา หนังสือบำบัด หนังสือภาพที่ดีอีกเล่ม แนะนำให้ลองหยิบมาอ่านในวันที่รู้สึกหม่น ในเวลาที่รู้สึกต้องการรอยยิ้ม ต้องการคนเข้าใจสักคน หรือวิธีจะหลุดพ้นจากความทุกข์อะไรบางอย่าง อ่านแล้วฮึบ อ่านแล้วมีแรงออกไปสู้ชีวิตต่อ